สวัสดีครับกลับมาเจอกับ team Tango นะครับ วันนี้เป็นตอน Tango Technical อีกแล้วนะครับ ซึ่งเราจะคุยกันเกี่ยวกับของเทคนิคของปืนนะครับ วันนี้ประเด็นของเราคืออะไรครับโอ๊ค
ยิงปืนขึ้นฟ้าอันตรายถึงตายไหม
นะครับ น่าจะเป็น topic ที่น่าสนใจมากๆเลยก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องทำยังไงบ้าง
ถ้าชอบวิดีโอก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ถ้าอยากจะ support Team Tango ก็เข้าไปในเว็บไซต์สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ครับ
ได้ครับ หรือว่าถ้าสนใจนะครับ อยากมาเรียนนะครับผมกับแดนเลยนะครับผมสามารถที่จะมาเรียนได้นะครับ เสียงดังหน่อยนะครับ วันนี้เพราะว่าเราอยู่ที่ไหนครับโอ๊ค
สนามยิงปืนเขาเขียวนครสวรรค์
สนามยิงปืนที่สวยมากๆเลยนะครับผมที่ใครอยู่แถวนี้นะครับ ก็อย่าลืมแวะมายิงนะครับผมดีมากๆเลย เพื่อจะมาเจอแดนสอนอยู่ที่นี่พอดี หรือว่ามาถ่ายคอนเทนต์อยู่ที่นี่นะครับผมเจ้าของนิสัยดีมากเลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับ super nice แล้วก็พนักงานทุกคนที่นี่ก็ nice มากๆเลย เรามาเข้าประเด็นกันดีกว่านะครับผมให้โอ๊คเริ่มเลย
จากที่เราเห็นกันในข่าวหลาย ๆ ครั้งก็ช่วงปีใหม่หรือเทศกาลเฉลิมฉลอง มักจะมีข่าวกระสุนตกลงมาฆ่าคนได้ หรือว่าคนโดนจับเพราะว่ายิงปืนขึ้นฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ครับ
ถามก่อนทำไมคนยิงปืนขึ้นฟ้ามันเป็นสิ่งที่เขาทำกัน พี่อยากรู้มากเลยทำไมคนถึงยิงปืนขึ้นฟ้า
โดยส่วนตัวนะครับโอคิดว่าพอคนเราเหมือนมีปืนแต่ไม่ได้จับมาแบบเป็น10 ปีอย่างเงี้ยพอเมาก็อยากจะจับปืนรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ exciting อยากจะยิงอาจจะไม่ใช่เพราะว่ายิงบ่อยหรือได้รับการฝึกฝนเกี่ยวกับความปลอดภัยของปืนที่ถูกต้องและเข้าใจในความอันตรายของมันครับ
อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเหมือนเวลาเรายิงปืนเนี่ยมันเหมือนมันเสียงมันเหมือนพลุไหม
เหมือนครับ
เหมือนไหมผมก็เลยรู้สึกว่าในประเทศไทยแล้วอย่างเช่นประเทศแขกมีเยอะมากเลยเขาจะชอบยิงปืนกันขึ้นฟ้าเวลาฉลองงานแต่งงานถ้าไม่เชื่อผมนะไปดูใน
เหมือนครับ
YouTube เลยมีคนแขกนะครับผม
AK ยิงขึ้นฟ้า
ชอบยิง AK ปรึดปรึดปรึดขึ้นฟ้ายิงแบบ full auto ด้วยนะครับผมยิงเฉลิมฉลองการชนะการงานแต่งงาน งานเลี้ยง งาน birthday อะไรอย่างนี้ยังมีเลยนะครับ
ครับ
ถามว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรบอกไม่ได้100%แต่มันเกิดขึ้นจากความคึกคะนอง
ครับ
นะครับเมาเหล้าสนุกสนานเกินไปนะครับผมเพราะอย่าลืมว่าประเทศแขกเขาไม่ได้เมาเหล้ากันนะเขาแค่สนุกกันมากจนเขาอยากยิงปืนขึ้นฟ้านะครับผมโอเคยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วเกิดอะไรขึ้นมันปลอดภัยนี่ฟ้าไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ
ครับ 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 ก็กระสุนตกลงมากระสุนอาจจะขึ้นไปถ้ายิง90องศายิงขึ้นมาตรงๆกระสุนขึ้นไปโดน
อ่า
gravity ก็หยุดอยู่แล้วก็ตกลงมา
อ่า
แต่เราไม่รู้ว่ามันจะตกลงมาใส่ใครจะตกลงมาใส่พื้นดินทีไปหรือตกลงมาใส่สิ่งมีชีวิตคนหรือสัตว์ก็แย่หน่อย
โอเค
ครับ
แล้วเวลามันตกลงมาอย่างนี้นะครับผมมันจะอันตรายขนาดไหนครับโอ๊ค
ก็ในทางฟิสิกส์ครับ
อ่า
เขาจะมี term หรือว่าคำพูดที่เรียกว่า terminal velocity
โอเค terminal velocity คำนี้พี่รู้แต่แบบอธิบายพี่ฟังละเอียดหน่อย terminal velocity มันคืออะไร
มันคืออัตราเร็วของวัตถุอย่างหนึ่งที่ตกลงมา free fall ในอากาศ แล้วมันเป็นความเร็วเมื่อหักล้างกับแรงต้านอากาศแล้ว เป็นความเร็วสูงสุดที่มันจะทำได้ โดยที่ถึงแม้จะตกสูงมาจากขนาดไหนจากอวกาศ มันจะไม่เร็วไปกว่านี้แล้ว เพราะว่ามันมีแรงต้านอากาศ
โอเค อย่างเช่น สมมุติว่าพี่กระโดดออกจากเครื่องบินนะครับ มีชูชีพนะ ไม่ได้กระโดดไม่ได้จะฆ่าตัวตายนะ โอเคไหมสมมติพี่กระโดดออกมาจากเครื่องบิน แล้วพี่ทำท่านี้ แล้วก็พี่ตกไปเรื่อยๆ ตกไปเรื่อยๆ ตกไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งมันจะถึง terminal velocity พี่จะไม่ไปเร็วกว่านี้แล้ว ถูกไหม แต่ว่าสมมุติว่าพี่เปลี่ยนท่า พี่เปลี่ยนทำท่านี้นะ ถ้าพี่ทำท่านี้ปั๊บ terminal velocity พี่จะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ เพื่อให้เราพูดถึง term concept ของ terminal velocity ได้ง่ายๆเนี่ย
อ่า
เรามาใช้ตัวอย่างเป็นลูกบอลดีกว่าลูกบอลกลมๆ
โอเค
ไม่ว่าจะพลิกไปด้านไหน มันจะไม่เปลี่ยนท่า หรือมันจะไม่เปลี่ยนองศาการรับเขาเรียกว่ารับ friction air friction นะครับ
อ่าฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดก็คือสมมุติเราปล่อยลูกบอลมาจากเครื่องบินเนี่ย
อ่า
หรือเฮลิคอปเตอร์อะไรก็ตามนะครับ
ที่สูงๆ
สูงๆใช่ ความเร็วมันจะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมา
อ่าฮะ
accelerate มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วย gravity ของโลกลงมา at 9.6 meters per second
โอเค อ่า
ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เนื่องจากเราไม่อยู่ในสุญญากาศ เรามีอากาศอยู่ในชั้นบรรยากาศเราทำให้มันมีแรงต้านจนถึงจุดหนึ่ง
อ่าฮะ
แรงต้านมัน cancel กับไอตัวแรงดึงดูดของโลก
ครับ
ทำให้มันไม่สามารถไปเร็วได้กว่านี้แล้ว เช่น ถ้ามนุษย์ตกลงมาเนี่ยครับ on average ความเร็วของ terminal velocity ของร่างกายมนุษย์เนี่ยถ้าไม่ได้มีชูชีพไม่มีอะไรก็จะอยู่ประมาณ
อ่าฮะ อ่าฮะ
200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าเร็วมากเลย
ก็เหมือนเรายืนอยู่นิ่งๆ มีรถวิ่ง 200 มาชนเรา
เพราะว่ามันเร็วเพราะอะไร เรามีมวลเยอะ
ครับ
เรามีกระดูก เรามีกล้ามเนื้อ เรามีน้ำ เรามีนู่นมีนี่นะครับ ตัวเรา
ครับ
ค่อนข้างเยอะเลย โอเค อันนี้เราเข้าใจตรงนี้แล้ว terminal velocity นะ ถ้างั้นกระสุนเวลายิงขึ้นไป 90 องศานะครับยิขึ้นไปตั้งตรงเลยนะ
ตั้งตรง
อันนี้เราคุยกันตั้งตรงก่อนนะ กระสุนขึ้นไปตั้งตรงเลย สักพักหนึ่งแรงผลักของกระสุนที่ออกมาจากดินปืนของปืน มันก็น่าจะหมดลง หลังจากนั้นมันขึ้นไปปั๊บ
ศูนย์
มันก็จะกลายเป็นศูนย์
ก็คืออยู่นิ่งแล้วก็ค่อยตกลงมาอีกรอบ
ตกลงมา
ครับ
หลังจากนั้นนะครับอยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่
น้ำหนัก
รูปลักษณะของกระสุน มันก็จะมี terminal velocity ของมันนะครับโอเค เราเข้าใจแล้วว่า terminal velocity ของมนุษย์ก็คือ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
แต่กระสุนนะครับมันก็ไม่ได้หนักเท่าคนหมายความว่ากระสุนมันเบากว่ามนุษย์เยอะเลย terminal velocity ของกระสุนน่าจะน้อยกว่าของมนุษย์ไหมครับ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ผมไม่แน่ใจ conversion เป็น miles per hour เป็น kilometers per hour แต่ว่ากระสุน 9 มิลลิเมตรเนี่ย ถ้ายิงขึ้นไปตรงๆเลยแล้วตกลงมาจากฟ้านะครับ terminal velocity เขาจะอยู่ประมาณ 200 กลางๆ feet per second
feet ต่อวินาที
ครับ
feet ต่อวินาทีเร็วไม่เร็วขนาดไหนนะครับ ผมเป็นคนที่เล่น BB สนาม BB ทั่ว ๆ ไปเขาให้ยิงกัน 300 ฟุตต่อวินาที 350 ฟุตต่อวินาที ลูกพลาสติกโดนแล้วเคยเล่น BB ไหม
เคยครับ
เจ็บไหม
ก็เจ็บครับ
อ่าฮะแล้วถ้าเกิดเปลี่ยนลูก BB อันนั้นเป็นลูกเหล็กเจ็บไหม
เจ็บครับด้วยมวลน้ำหนักที่มากกว่า
ตายไหม
ถ้าโดนส่วนปกติก็ไม่ตาย
พี่ว่ายังไงก็ไม่ตายถ้าเกิดโดนตาเนี่ยอาจจะใช่อย่างที่บอกตาอาจจะบอดได้ฟันอาจจะหักได้นะเข้าจมูกอาจจะต้องไปโรงพยาบาลนะครับอันนี้เข้าใจแล้วว่าตรงนะครับแต่ถ้างั้นเรามามองกระสุน
อ่า ครับ ครับ
9 มม ที่ตกมาที่ 200 ฟุตต่อวินาทีนะครับผมมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันโดนมนุษย์
ครับ ถ้าโดนตัวเรา
อ่า
อาจจะไม่ตายแต่ถ้าโดนเข้าหูเข้ารูหูพอดี
อ่าฮะ
lucky มากๆแบบโอ้หูแม่งเล็กแค่นิดเดียวแต่ว่ามันลงมาเข้าได้
อ่า
หรือว่าเข้าตาเข้าปากถ้าโดนเนื้อเยื่ออ่อน
อ่าฮะ
soft tissue ก็อาจจะมีสิทธิ์ตายได้ครับ
อ่าฮะ นะครับก็มีนะครับก็มีแล้วสมมุติว่าอ่ะถามหน่อยแล้วสมมุติว่ามันโดนหลังคา มันจะสามารถทะลุหลังคาได้ไหม
ไม่แน่ใจแต่คาดว่าถ้าเป็นบ้านอย่างถ้าเราไม่ใช่หลังคาสังกะสีบางๆเนี่ยครับถ้าเป็นบ้านมีจั่วเป็นแผ่นไอกระเบื้องดินเผาข้างบนก็อาจจะกระเบื้องแตกแต่ว่าไม่ตายครับ
อ่าฮะ อ่าโอเค โอเค ข้างหลังผมนะครับผมเป็นหลังคาสังกะสีแบบนี้นะครับ200 ฟุตต่อวินาทีจากเหล็กที่ค่อยๆไม่ใช่ค่อยดิลงมาค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับผมว่าทะลุเลยแล้วก็มันก็มีบ้านแบบนี้อยู่ แล้วสมมุติว่าบ้านคนที่เป็นหลังคาสังกะสี แล้วเขานอนอยู่ข้างล่างพอดี แล้วตกเข้าตาเขามีสิทธิ์ตายไหมก็มีสิทธิ์นะดังนั้นอันนี้เราเข้าใจแล้วว่าถ้าเกิดปืนองศาตรงเลยนะครับผม
ก็มีสิทธิ์ 90 องศาขึ้นไป
นะครับขึ้นไปเลยกระสุนมันจะหยุดและตกลงมาที่ 200 ฟุตต่อวินาทีนะครับก็สามารถที่จะทำให้คนบาดเจ็บระดับหนึ่งเลยนะครับผมหรือว่าถึงตายได้ถ้าเจอจุดอ่อนของร่างกายอย่างเช่นตาอย่างเช่นหูอย่างเช่นปากนะอันนี้เราเข้าใจแล้วแต่มันจะมีอันตรายกว่าอีก
ครับ ครับ
เพราะว่าบางทีคนเราเนี่ยเราไม่ได้ยิงอย่างนี้ปั้งเรายิงยังไงกันบางที
เรายิงแนวเฉียงครับ
นะครับโดยเฉพาะปืนยาวเคยเห็นไหมครับเวลากลับไปที่วิดีโอ
ครับ
YouTube ของแขกเวลาเขายิงกันเขายิงกันอย่างนี้เขายิงกันอย่างนี้ถูกไหมปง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 แล้วกระสุนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแล้วตกลงมามันโค้งมันโค้งอย่าลืมว่าวิถีกระสุนจะโค้ง
ใช่ คงเป็น projectile ครับ
ใช่ครับโค้งเป็น projectile นะครับผมลองคิดถึงไอ้พวกปืนใหญ่
ครับ
นะครับถ้าเกิดปืนสั้นปืนสั้นปืนยาวปืนพกพวกนี้เวลาเรามานึกถึงวิธีกระสุนเนี่ยมันมองยากแต่ลองคิดถึงปืนใหญ่ปืนใหญ่นี่มันจะยิงอย่างนี้เลยใช่ไหมครับนะ
ครับ เพราะว่าปืนสั้นหรือปืนทั่วไปที่เรายิงอาวุธเขาเรียก small arms เนี่ย
อ่า
เราจะเล็งที่เป้าเลยเล็งที่เป้ายิงที่เป้าแต่ถ้าปืนใหญ่ที่เขายิงออกจาก mortar ครับ
อ่าฮะ
เขาจะไม่เล็งที่เป้าเลยเขาจะใช้คำนวณองศาแล้วก็วิธีการตกเอา
ซึ่งจริงๆยิงแบบนั้นน่ะมันก็คล้ายๆกับเวลาคนยิงขึ้นฟ้าแล้วถูกไหมครับผมโอเคยิงแบบนั้นนะครับยิงที่มันเป็นองศาอาจจะ45องศาอาจจะ60องศาอาจจะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
70องศามันอันตรายกว่ายังไงครับ
เนื่องจาก let's say ถ้าเรายิงขึ้นปืนขึ้นฟ้าตรงๆนะครับ
อ่า
90 องศา force of gravity acting upon หัวกระสุนนะครับ
อ่า
มันก็จะ
เดี๋ยวอันนี้ขอแปลให้แรงโน้มถ่วงที่ดึงหัวกระสุนลงมา
ครับมันก็จะเหมือน เต็มๆเลย
อ่า
ก็คือมีเท่าไหร่ก็คือ 100%ของ gravity เลย
อ่าฮะ
ถ้าเรายิงยิ่งองศาต่ำลงเรื่อยๆต่ำลงเรื่อยๆ มันจะไม่มีจุดสมมุติเรายิงขึ้นไป 90 องศา มันจะมีจุดที่กระสุนเป็นศูนย์ความเร็ว
ศูนย์
velocity เป็นศูนย์แล้วหลังจากนั้นค่อย accelerate กลับมา แต่ว่าถ้าเรายิงองศาที่ตราบใดถ้าไม่ใช่ 90 องศาแล้วอาจจะเป็น 89 88 หรือว่าลงมาถึง 45 อย่างเงี้ยครับจุดที่กระสุนเป็นศูนย์เนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ มันไม่มี
velocity ไม่มีแล้ว
ไม่มีกระสุนหมายความว่ากระสุนเนี่ยมันจะเดินทางตลอด อาจจะเดินทางช้าลงนะครับผม
ใช่ครับ
แต่เนี่ยแหละสมมุติว่านะผมยิงปึ้งไป กระสุนมันก็จะบิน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 ช้าลงนะ แต่ก็ยังมีความเร็วอยู่ยังมีความผลักดันอยู่
ครับ
แล้วก็ในที่สุดมันอาจจะตกไปใส่บ้านคน ตกไปใส่คน แล้วนี่แหละจะเป็นอันตราย เห็นด้วยไหมครับ
ครับ เห็นด้วยครับ แล้วยิ่งอาจจะเป็นปืนยาวที่เขายิงกัน
อ่า
ก็อาจจะไม่พอยไปสูงขนาด 80 องศา ยิ่งองศาต่ำกว่า 45 องศา ไอแรงโน้มถ่วงของโลกอาจจะยิ่งไม่กระทำใส่ไอตัวหัวกระสุนเท่าแรงขับจากดินปืน
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นการยิงปืนขึ้นฟ้าที่อันตรายที่สุดก็คือการที่เรา point ไปบนฟ้าที่ไม่ชันมากยิ่งองศามันนอนเท่าไหร่ยิ่งมันลาบเท่าไหร่
อ่า อ่า
ความเร็วของหัวกระสุนที่ตกลงมาจะยิ่งเร็วเท่านั้น
นะครับถ้างั้นแบบนี้ถามว่าไม่ได้ชัวร์100%
ครับ
แต่สมมติว่าเข้าอกเข้าปอดเข้าหัวใจเข้าหัวถามว่ามีสิทธิ์ตายไหม
ไม่ได้แค่เจ็บตายเลย มีสิ
มีนะครับผมโอเคข้อมูลครบไหม
ครบครับ
โอเคนะครับอันนี้ก็คือเราก็รู้กันแล้วว่าถ้าเกิดกระสุนยิงขึ้นฟ้ามีความอันตรายขนาดไหนนะครับบทสรุปเลยนะอย่ายิงปืนขึ้นฟ้านะครับผมถ้าอยากได้ความสนุกสนานนะครับไปซื้อพลุและยิงพลุขึ้นฟ้านะครับผม
แบบถูกต้องมีใบอนุญาต
อ่ะ
เรียบร้อย
ถูกต้องนะครับผมหรือว่าง่ายๆกว่านั้นไปดูคนอื่นเขายิงพลุนะครับผมแล้วก็ถ้าคึกคะนองมากอยากไปยิงปืนนะครับผมรอให้หายเมาหรือว่ารอวันรุ่งขึ้นแล้วก็ไปสนามยิงปืนและไปยิงปืนนะครับผม
ครับ ครับ แบบปลอดภัย
สนุกกว่าเยอะเลยนะครับผมเรารู้แล้วว่าเรายิงอะไรเราฝึกความแม่นยำของแบบนี้ดีกว่านะครับผมถ้างั้นแดนคิดว่าจะมีคำถามเยอะมากว่าทำไมแดนหน่วยรบพิเศษที่อเมริกาคนที่ทำงานจริงๆที่อเมริกาและคนไทยบางคนทำไมเขาชอบเอาปืนขึ้นฟ้าเวลาบรรจุปืนเวลาทำอะไรหรือว่าบางทีเวลาเคลียร์ปืนเคลียร์ขึ้นฟ้านะครับผมอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงว่าเวลาเราจะทำอะไรกับปืนเนี่ยเราหาที่ที่ปลอดภัยที่สุดณเวลานั้นถ้าเราอยู่ที่สนามยิงปืนที่ปลอดภัยที่สุดก็คือเนี่ย down range ที่มันมีกำแพงที่มันมีดินอะไรก็ได้นะครับที่มันปลอดภัยแต่ในชีวิตจริงมันไม่ได้มีเนินดินทุกที่มันไม่ได้มีกำแพงหนาๆทุกที่นะครับผมบางทีที่ที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยอาจจะขึ้นฟ้าบางทีถ้าเราเอาปืนลงพื้นนะครับผมสมมุติว่าเราจะเดินไปไหนนะครับนี่เราพูดถึงชีวิตจริงนะถ้าเราใช้ปืนในชีวิตจริงอย่างเช่นสมมติว่ามีโจรเข้าบ้านเรามีโจรเข้าบ้านเราแล้วก็เราเอาปืนลงสมมติว่าเรามีเด็กอยู่ในบ้านบางทีวิถีปืนลงเนี่ยมันก็อันตรายบางทีเราอาจจะชี้ปืนขึ้นฟ้าเกิดมีปัญหาอะไรแล้วมันลั่นขึ้นฟ้าอย่างน้อยยังมีโอกาสดีกว่าที่มันจะโดนอะไรที่อยู่รอบๆตัวเราเพราะว่าชีวิตจริงเรามันไม่ได้มีที่ปลอดภัย
100%
100% เราเลือกที่ที่
percentage ในการเกิดก่ออันตรายน้อยที่สุด
นั่นแหละครับตามนี้เลย
มันเป็น game of chances
ใช่ครับนะครับเนี่ยวิธีที่หลาย
ครับ
ๆ คนสอนเวลาใช้ปืนนะครับผมก็คือเวลาจะทำอะไรกับปืนขึ้นฟ้า เกิดมันมีปัญหาอะไรจริง ๆ ไม่ใช่ว่าเราจะยิงขึ้นฟ้านะ เกิดมันมีปัญหาอะไรจริง ๆ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดน่าจะเป็นฟ้า แต่ก็อยู่แล้วสมมติว่าเราอยู่ในคอนโดชั้นหนึ่งมันมีชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ถ้างั้นปืนขึ้นอ่ะไม่ดีละอาจจะต้องเอาปืนลงชี้ปืนลงเพราะว่าตรงพื้นน่าจะปลอดภัยกว่าเพราะเรา
ครับ
อยู่ชั้นที่1ครับอย่าลืมว่าตรงเนี้ยเราต้องคำนึงนึกถึงตลอดเวลาว่าจุดไหนเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดณเวลานั้นแล้วที่ปลอดภัยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะครับแดนก็คิดว่าคงต้องมีคนถามแบบนี้นะครับ ทุกคนขอบคุณมากนะครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผม ไปดูผลิตภัณฑ์ของ team Tango ได้ที่เว็บไซต์หรือว่าโซเชียลมีเดียของเรานะครับโอ๊คขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าครับ We are the sheepdog. Peace.